เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเลียงนะครับอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของสปสช.นะครับที่จะเพิ่มการให้บริการ telemedicine เพื่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคต่างๆจำนวน 42 โรคด้วยกันนะครับแต่พูดคุยกับ ทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศนะครับรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในช่วงเล่าเลียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นรถตู้โซเชียลแบงค์ซึ่งเป็นกระปุกออมสินที่ธนาคารออมสินจัดทำขึ้นมานะครับเนื่องในมหกรรมการออมประจำปี 2565 ในโอกาสที่เป็นวันออมแห่งชาติด้วยนะครับโดยจะมี1รางวัลมามอบให้กับท่านผู้ฟังนะครับซึ่ง สามารถที่จะร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่าน มาในรูปแบบ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็นรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้นะครับ SMS ครับพิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วง กิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเรียกว่าเป็นนวัตกรรมเงินฝากนะครับเป็น2ประเภทด้วยกันเพื่อเป็นการส่งเสริมการออมโดยประเภทแรกคือเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อการเกษียณ7ปีแล้วก็ประเภทที่2คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนะครับ สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อการเกษียณ7ปีนั้นจะได้รับดอกเบี้ย ในรูปแบบของ Step Up นะครับสูงสุดนี้จะอยู่ที่10% ต่อปีทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นนวัตกรรมเงินฝากเพื่อส่งเสริมการออมซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อการเกษียณ7ปีและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13เดือนนะครับซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อการเกษียณ7ปีนั้นจะได้รับดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up อัตราสูงสุดจะอยู่ที่10%ต่อปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามท่านผู้ฟังว่า นวัตกรรมทางการเงินหรือว่านวัตกรรมเงินฝากที่ธนาคารออมสินได้ออกมานะครับมีอยู่2ประเภทด้วยกัน ในประเภท เงินฝากเผื่อเรียกเพื่อการเกษียณ7ปีเนี่ยนะครับธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up คำถามคือ จะให้ดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมส่งเสริมการออมกับสลากออมสิน2ปีนะครับซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากและแบบดิจิตอลนะครับเพื่อให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะออมเงินได้อย่างมีความสุขเงินต้นอยู่ครบได้รับดอกเบี้ยแล้วก็มีเงินรางวัลด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีอย่างใดและที่สำคัญคือรัฐบาลเป็นประกัน ธนาคารออมสินได้เพิ่มมูลค่าของรางวัลที่1นะครับเป็นรางวัลละ10ล้านบาท แล้วก็มีการเพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย4ตัวแล้วก็ปรับอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้น เปิดรับฝากแล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับ กระทรวงการคลังครับธนาคารแห่งประเทศไทยและร่วมกับสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่งนะครับพร้อมใจการผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่เพื่อจัดงานมหกรรมรวมใจแก้หนี้ภายใต้แนวคิดที่ว่ามีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะครับเพื่อเป็นการช่วยลดปัญหาหนี้สินของประชาชน แล้วก็ยังเป็นการต่อยอดสินเชื่อธุรกิจให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับนอกจากนี้ครับภายในงานยังมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับพร้อมกับการให้คำปรึกษาและการวางแผนแก้ปัญหาหนี้สินอย่างถูกต้องนอกจากนี้ครับยังมีทรัพย์สิน ที่รอการขายจากธนาคารต่างๆภายในงานอีกด้วยนะครับพบกันได้นะครับระหว่างวันที่4พฤศจิกายนถึงวันที่6พฤศจิกายนนี้ที่ Impact Hall 5 เมืองทองธานีระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องมาตรการในการลดฝุ่น PM 2.5 จากภาคยานยนต์ เพื่อเป็นการรับกับมาตรฐานใหม่นะครับซึ่งมีข้อกำหนดมาตรฐานฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนใหม่จากเดิมในค่าเฉลี่ย อยู่ที่ ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะครับจะต้องมีค่ามาตรฐานไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับโดยลดลงให้เหลือ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยรายปีจากเดิม อยู่ที่ 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็จะปรับลดลงเหลือ 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งค่าเฉลี่ยรายปีนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 สำหรับตัวเลขค่ามาตรฐานใหม่นี้จำเป็นจะต้องมีมาตรการในการดำเนินการการควบคุมการจัดการกับแหล่งกำเนิด PM 2.5 โดยเฉพาะภาค ยานยนต์อย่างเข้มงวดนะครับควบคู่ไปด้วยซึ่งกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็มีคำแนะนำสำหรับภาคยานยนต์ดังต่อไปนี้นะครับคือ 1. การปรับปรุงคุณภาพรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานยาวนานนะครับ 2. หันมาใช้เครื่องยนต์และเชื้อเพลิงตามมาตรฐาน European Emission Standard 5 หรือว่า Euro 5 ซึ่ง จะมีการระบายไอเสียที่ต่ำนะครับ 3. ครับใช้รถยนต์ประเภทที่ไม่สร้างมลพิษทางอากาศเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ 4. ครับใช้เทคโนโลยีบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหา PM 2.5 เช่นการพัฒนาระบบการคาดการณ์ฝุ่นล่วงหน้าเพื่อแจ้งเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการใช้รถยนต์ในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็เป็นการลดปริมาณการจราจรที่แออัดด้วยนะครับและก็ข้อ5ครับลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวและควรจะเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะแทนนะครับ ธนาคารออมสินครับได้เปิดให้จองสิทธิ์แล้วก็รับฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสิน3รุ่นด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยรุ่นที่1เป็นกระปุกออมสินรุ่นรถตู้โซเชียลแบงค์ ผู้ที่สนใจนะครับจะต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนแล้วก็ฝากเงินมูลค่าตั้งแต่500บาทขึ้นไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับเริ่มตั้งแต่วันที่3เริ่มตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่3พฤศจิกายนนี้นะครับ รุ่นที่2ครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นไหลมาเทมาอันนี้ก็ออกแบบโดยป๊อตธนชัยอุดชินนะครับสามารถจองสิทธิ์ฝากเงินผ่านทางเว็บไซต์ของ GSB Metaverse สำหรับบุคคลธรรมดานะครับเริ่มแล้วหมดเขตวันที่14พฤศจิกายนนี้นะครับหลังจากนั้นก็ ในช่วงวันที่4พฤศจิกายนถึงวันที่30พฤศจิกายนสามารถที่จะนำเงินไปฝากนะครับฝากขั้นต่ำ500บาทขึ้นไปนะครับเพื่อรับกระปุกออมสินรุ่นดังกล่าว รุ่นต่อมาครับเป็นรุ่นที่3กระปุกออมสินรุ่นออมสุขออมสินนะครับออกแบบโดยปุ๊กไตรภักดิ์สุขวัฒนาสามารถจองสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ GSB Metaverse หมดเขตวันที่30พฤศจิกายนนี้นะครับและการเปิดบัญชีเงินฝากหรือว่าการฝากเงินต้องฝากมูลค่าตั้งแต่100บาทขึ้นไปเปิดรับฝากระหว่างวันที่4ธันวาคมถึงวันที่15ธันวาคมนี้นะครับธนาคารออมสินต้องขอสงวนสิทธิ์เฉพาะนักเรียนในโครงการ Digital School Banking เท่านั้นนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อได้นะครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าเรียงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการเพิ่มบริการ telemedicine สำหรับสปสช.นะครับพูดคุยกับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับ ครับ ที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไม่สบายเราจะไปโรงพยาบาลหรือไม่เราก็ไปคลินิกนะครับ
ครับ
แต่ที่ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยประชาชนไม่ต้องเสีย
ใช่ฮะ
นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ารักษาฟรีสปสช.เนี่ยเราได้รับงบประมาณเราก็เอางบประมาณตรงนั้นเนี่ยมาจ่ายเป็นค่ารักษาแทนประชาชน
ครับ
เขาเรียกว่า direct cost direct cost คือจ่ายจากทางตรงเลยนะฮะในค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแม้ว่าจะไม่เสียแต่เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายทางอ้อม
ฮะ ใช่
indirect cost นะฮะค่ารถก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ากิน
จะ ถูกแพงขึ้นอยู่กับว่าค่ากินนะฮะและที่สำคัญที่สุดค่าเสียรายได้ครับ
อืมครับ
อันนี้สำคัญมากนะครับผมเคยไปเจอไปเยี่ยมนะฮะไปเยี่ยมชาวบ้านเนี่ยแล้วก็ เขาบ่นมากันเยอะว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยเวลาไปโรงพยาบาลบางทีเนี่ยใช้เวลาครึ่งค่อนวัน
ใช่ครับ
นะครับก็ทำให้วันนั้นเนี่ยเขาขาดรายได้ดังนั้น
อืม
เอ๊ะก็เราก็ดูว่า เอ๊ะมันมีบริการอะไรไหมที่ทำให้คนไข้ยังได้เจอคุณหมอ
ฮะ
นะฮะยังได้ตรวจวินิจฉัยโรคแล้วก็แต่ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ครับ
นะครับ ก็ ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญนะเป็นช่วงที่ทำให้เราได้นำนวัตกรรมอะไรมาใช้ได้แล้วก็มันเกิดผลได้จริงนะครับตอนนั้นเราทำเรื่อง Home Isolation
ครับ
Home Isolation นั่นคือคนไข้ที่ติดโควิดสีเขียวไม่มีอาการให้อยู่บ้านเดี๋ยวหมอจะเยี่ยมผ่านทาง
ใช่ใช่
ผ่านทางระบบที่เราคุยกันมาเนี่ยฮะผ่านทางไลน์ผ่านทางอะไรก็คือระบบโทรเวชกรรม
ฮะ
นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยโอ้ประชาชน happy มากตอนแรกก็ยังงงๆครับว่าเอ๊ะจะยังไงแต่พอมีการใช้งานจริงคุณหมอก็ไปเจอคนไข้ได้ไม่ว่าคนไข้บ้านจะไกลแค่ไหนพอผ่านทางระบบเนี้ยคนไข้ได้เจอคุณหมอใช่ไหมครับพอได้เจอแล้วได้มีการวัดไข้กันได้มีการดูออกซิเจนในกระแสเลือดก็จ่ายยานะไปดูแลกันทุกวันจนหายนะคนไข้ก็ประชาชนก็เรียกร้องมาว่าบริการอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้นะมันทำได้
ครับ อืม ครับ
สปสช.ก็เลยมาพิจารณาดูฮะว่าหลังโควิดแล้วเนี่ยในเมื่อเรามีนวัตกรรมแล้วประชาชนก็ happy ก็น่าจะขยายจึงเป็นที่มาที่ไปของเรื่องนี้ครับ
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเปิดให้มันมากขึ้นกว้างขึ้นสิฮะถูกไหมฮะ
เดิมมีโรคเดียวก็คือโรคโควิดตอนนี้เราก็เลยขยายกลุ่มโรค
อ่า อ๋อครับครับ
ไปมากขึ้นตอนนี้เรากำหนดไว้42โรคจริงๆ41บวกกับโควิดเดิมเนี่ยยังคงให้บริการอยู่นะครับ
อืม ครับ
นะใครติดโควิดก็ยังใช้บริการเดิมได้อยู่แต่เราเพิ่มขึ้นมาอีก41รายการ
อ๋อ41 บวกหนึ่ง
รายการที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นการป่วยไข้เล็กๆน้อยๆ
อืมครับ
นะฮะภาษาอังกฤษก็เลยใช้คำว่า common illness common ก็ธรรมดาธรรมดา illness ก็แปลว่าอาการป่วยนะฮะโรคธรรมดาธรรมดาที่ไม่มากเนี่ยก็จะมี
อ่า
ง่ายๆตาแดง นะยกตัวอย่างนะฮะจริงๆอาจจะพูดไม่หมด
ตาแดง
ตาแดงนะครับ ปวดหัว วิงเวียนศีรษะอาหารเป็นพิษท้องร่วงท้องเสียไข้ไม่ทราบสาเหตุ
ครับ อืม
นะครับ หรือว่าตื่นขึ้นมาแล้วโอ้โหบ้านหมุน นะ
ฮะ
นี้คุณพีรพัฒน์อาจจะมีประสบการณ์
บ้านหมุนนี่ยังไม่เคยคุณหมอ
<laughs> นะตื่นมา ยังไม่เคยแล้วโชคดีมากเลยนะฮะ
ยังไม่เคยยังไม่เคย
ผมเนี่ยเคยเป็น
เลยครับเป็นไงบ้างฮะเป็นไงฮะ
นะฮะ ร่างกายปกติมากพอตื่นขึ้นมาโอ้โหล้มเลยฮะ
อ๋อ
ทรงตัวไม่ได้เลย
หมายถึงมันมึนเหรอครับหรือว่าไงครับ
นะ มันไม่มึนครับแต่รู้สึกว่าทุกอย่างมันหมุนรอบตัวเราไปหมด
อ๋อมันทรงตัวไม่ได้เลย
มันทรงตัวไม่ได้ไม่มีอาการปวดอะไรเลยนะครับแต่มันทรงตัวได้
อ๋อ เหรอฮะไม่มีสัญญาอะไรส่งมาก่อนล่วงหน้าเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับตอนนอนนี่ยัง
โอ้โห
ปกติมากเลย
ครับครับครับ
นะครับอาการอย่างเงี้ยนะครับพอ มันเป็นเรื่องของความ
ฮะคุณหมอฮะ
เป็นอยู่สักพักหนึ่งไอ้อย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นโรคที่เราเรียกว่า common illness
อ๋อครับครับครับ
ไม่ต้องไปโรง สามารถที่จะพบคุณหมอผ่านทางระบบโทรเวชกรรมได้เลย
ครับหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นพูดง่ายว่าเหนือกว่าพัฒนาการแต่ยังไม่ถึงเป็นขั้นโรคร้ายแรงอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนเราเนี่ยมักจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ
อ่า ใช่
เราก็พบคุณหมอผ่านทางระบบที่เราไม่ต้องเดินทางไปจริง
อืมก็ดีก็ดี
นะครับ แต่เมื่อคุณหมอเขาวินิจฉัยแล้วพบว่าเฮ้ย
ครับ
อาการอย่างเงี้ยน่าจะมาพบแพทย์ไอ้อย่างเงี้ยค่อยว่ากัน
อ๋อเข้าใจแล้วคือว่าเอาเหมือนกับเบื้องต้นเนี่ยเอางี้ก็ได้มีขอให้ได้คุยกับหมอก่อนเธอจะเป็นโรคอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทำนองนั้นนะฮะ
นะครับ ถูก
อืม
ต้องครับถูกต้องเลย
ครับ เอาแล้วอย่างนี้เราจะให้พยาบาลเอ้ยประทานโทษเราจะรู้ได้ยังไงว่าโรคไหนอะไรยังไงมันเยอะนะคุณหมอ42โรคอะ
42 โรคก็เราคือมันจะเป็นโรคเอาง่ายๆก็คือโรคที่มีอาการไม่ซับซ้อน
ฮะ
นะครับหัวตัวร้อนเป็นไข้ท้องเสีย
ครับ
นะครับแต่ถ้ารายละเอียดโรคเนี่ยเราแปะไว้บนเว็บไซต์ของสปสช.
อ๋อครับ
นะครับหรือจะโทรศัพท์มาถามที่สายด่วนสปสช. 1330 ก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มาทดลองคุยกับคุณหมอดูนะครับแล้วก็อันนี้รับประกันว่าได้พบคุณหมอจริงๆเลย
ครับ
นะคุณหมอแผนปัจจุบันจริงๆก็จะมีคุณหมอผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
อืม
มาวินิจฉัยนะครับ
ฮะทีนี้การไปขอรับบริการเนี่ยจำเป็นไหมครับว่าจะต้องไปในโรงพยาบาลที่เรามีชื่ออยู่เนี่ยคุณหมอ
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นนะฮะ
ตอนนี้เราให้บริการโทรเวชกรรมเนี่ยนะครับใน4แอปพลิเคชัน
อืม อืมครับ
นะครับ ใช้แอปพลิเคชันทำยังไงเอาง่ายๆใครใช้ LINE ได้ใช้ได้หมดครับ นะครับจะมีแอปพลิเคชันของ4บริษัท
ครับ
นะมี Good Doctor มีคลินิกมีหมอดีแล้วก็มี Saluber MD
อืม
นะครับนะทั้ง4 บริษัทเนี่ยเขาจะมีคลินิกจริงๆ
4 แอปอืม อ๋อครับ
แล้วก็มีคุณหมอที่ให้บริการจริงๆแต่ละบริษัทจะมี LINE จะมีตัว QR code
ครับ
ซึ่งเราแปะไว้ให้บนเว็บไซต์สปสช.แล้วหรือบน
ครับ
Facebook สปสช.ก็ได้เข้าไปเลยฮะแล้วก็สแกนปุ๊บนะฮะก็กรอกรายละเอียดนิดนึง
ฮะ
นะครับแล้วก็คุณหมอเขาจะโทรศัพท์กลับมาหรือติดต่อกลับมาก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอเขาแนะนำ
ครับ
นะครับ ไม่ยากครับไม่ยากต้องลองใช้ดูครับ
อืมครับไม่ยากต้องลองใช้ดูแต่ถ้าเกิดว่าผมถามเผื่อไปก่อนเผื่อคนที่อาจจะไม่สะดวกในการใช้โทรศัพท์พวกนี้เนี่ย เขาสามารถที่จะไปตามสถานพยาบาลใกล้บ้านได้ไหมเช่นรพสตอย่างนี้เป็นต้นเพื่อใช้บริการตรงนี้แทนเนี่ยคุณหมอ
ได้เลยครับก็คือต้องเรียนว่าบริการโทรเวชกรรมหรือ telemedicine เนี่ยเป็นบริการเสริมเท่านั้นเอง
อ่าครับ
ครับ เสริมเพื่อให้ คือปกติเวลาท่านป่วยไข้ไม่สบายท่านก็ไปหน่วยบริการใกล้บ้านได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครจริงๆในต่างจังหวัดก็ได้เราไม่จำเป็นต้องไปที่หน่วยประจำของเราก็ได้ถ้าเจ็บป่วยเล็กน้อยไปปฐมภูมิได้ทุกที่อยู่แล้ว
อืม ทุกที่อืม
นะฮะอาจจะอยู่ ห่างจากบ้านเรา2 ซอยก็เดินไปได้
ฮะ
นะฮะแต่ว่าโอ้โหบางท่านเป็นเล็กๆน้อยๆไม่อยากเดินทางจริงๆก็ใช้บริการนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับเป็นบริการ
อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก็ได้แต่ว่าสามารถมาที่รพสตก็ได้พูดง่ายๆนะฮะ เพราะมันไม่ใช่โรคใหญ่โตอะไรมากมายนักเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ทีนี้ถ้า
ต้องครับ ต้องครับ
ขั้นตอนการวินิจฉัยเนี่ยขอให้เข้ามาก่อนตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับเพื่อเข้าสู่ระบบตรงนี้
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการส่งต่ออะไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอนไม่ใช่ปัญหา
นะ ถูกต้องคุณหมอเขาจะดูให้เรียบร้อยเลยจะซักประวัตินะฮะตรวจให้เรียบร้อยแล้วก็จะวินิจฉัยถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ใน42โรคเนี้ย
ครับ อืม
อาการไม่เยอะนะฮะก็จ่ายยาให้นะฮะจ่ายยานี่
อืม
ส่งไปรษณีย์ไปให้ถึงบ้านด้วย
เอาไม่ต้องมาด้วยนะฮะ
ไม่ต้องมาด้วยฮะส่งไปรษณีย์ให้เลยแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้นะอาการอย่างเงี้ยจำเป็นต้องตรวจพิเศษ
ครับ อ่าครับ
ต้องไม่ให้คุณหมอเคาะ คลำฟังนะไอ้อย่างเงี้ยต้องมาโรงพยาบาลเดี๋ยวคุณหมอเขาบอกเองครับ
อืมอืมอืมครับแม่ฟังแล้วก็น่าสนใจเอาเป็นว่าเราคาดหวังไว้42โรคเนี่ยจริงๆถ้าจะอธิบายระบบ telemedicine มันจะแตกต่างจากทางคุยทางออนไลน์ยังไงฮะคุณหมอฮะ
จริงๆคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกันถูกไหมฮะอืม
คล้ายๆกันสมัยก่อนเนี่ยเราเอาลองนึกถึงตอนช่วง Home Isolation
ครับ
มันก็คือคุยกันผ่านออนไลน์ นะครับแต่นะ เราจะมีเครื่องมือบางอย่างซึ่งปัจจุบันมันเป็นเครื่องมือมาตรฐานไปแล้วเช่นประหลอดเวลาเราจะวัดไข้ที่ <coughs> ในช่วงโควิดเนี่ยเราแจกประหลอดไปเยอะเลยฮะตอนนี้ประชาชนก็จะมีประหลอดอยู่ที่บ้าน
อืม ครับ
นะครับวัดไข้และโชว์ให้หมอดูทางกล้องนิดนึงตอนนี้ไข้เท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์อะไรนิดนึงต้องมีวิธีการ
นิดหน่อยอืม
นะครับ <coughs> แต่ว่าการซักประวัติอะไรเนี่ยก็จะเป็นการซักประวัติตามวิชาการทางการแพทย์เลย
ครับ
ครับ
กลับไปโดนอะไรมาอะไรยังไงก็ว่าไปเหมือนกับไปพบแพทย์จริงๆเลยถูกไหมฮะ
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยแต่เราไม่ต้องเดินทางเท่านั้นเอง
เหมือนกันอืม ครับคือผมกำลังหลับตาคิดอย่างนี้อยู่คุณหมอเพราะว่า คำว่า telemedicine เนี่ยผมกำลังมองไกลเลยฮะมองไกลถึงเรื่องการรักษาพยาบาลทางออนไลน์ทางอะไรพวกนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นภาพนะไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะคุณหมอ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับถ้าเกิดเรานึกถึงภาพใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับ
ใหญ่เลยใหญ่เลยผมคิดใหญ่เลย
ใหญ่เลยเนี่ยเราลองนึกถึงการผ่าตัดผ่านกล้องที่ทางศิริราชก็ทำโมเดลดาวินชีเนี่ยนะฮะอันนั้นก็คือว่าจะมีหุ่นยนต์อยู่ในห้องผ่าตัด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วคุณหมอเนี่ยอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ยุโรป
อ่าครับ
เสร็จแล้วเขาใช้เครื่องมือทางนู้นขยับไม้ขยับมือแล้วมันมาผ่าตัดคนไข้ได้จริงในนั้นอันนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะอ๋อเพราะ
ครับ นี้ยังเป็นโรคที่พูดคุยกันสัมภาษณ์กันเหมือนคุณพีรพัฒน์กับผมคุยกันอย่างเงี้ย
ครับ
คุณพีรพัฒน์บอกโอ้เนี่ยปวดหัวมา3 วันละผมก็จะถาม
ไม่รู้เป็นอะไรอืม
มีคลื่นไส้มีอาเจียนไหมลุกขึ้นมาเป็นยังไงถ่ายท้องเสียหรือเปล่า
ครับ
นะฮะแล้วผมก็จะวินิจฉัย
อืมครับอย่างสมมติคุณหมอเป็นหมอฟันเนี่ยเกิดผมมีอาการปวดฟันเนี่ยผมไปเข้าตรงนี้ได้ไหมฮะ
ปวดฟันเนี่ยมันต้องดูมากกว่าครับ นะฮะปวดฟันนี่มันอาจจะยังไม่ใช่อาการที่ถามแล้วรักษา ถ้าพูดถึงเรื่องฟันเนี่ยอันนี้เป็นคำถามที่ดีเพราะว่า เรื่องฟันเนี่ยมันเห็นปุ๊บการรักษาด้วยการให้ยาเนี่ยจะบรรเทาอาการปวดได้น้อยมาก นะครับต้องทำหัตถการเช่น
อืม อืมอืม
ฟันผุถึงเนื้อฟันจะมีอาการเสียวกินยายังไงก็ไม่หายต้องอุดเท่านั้น
ครับ อ๋อ
ถ้าทะลุโพรงประสาทฟันก็ต้องรักษารากฟัน
อ๋อครับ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 
หายดังนั้นจึงไม่
อันนี้ต้องเจอกันละพูดง่าย
ถูกต้องครับคำถาม
อืมครับ
ภาพครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะถามไถ่ได้แค่นั้นเองเพียงแต่ว่าหมอต้องให้คำอย่างที่คุณหมอให้คำแนะนำเนาะมันต้องมาพบปะกันแล้วอย่างนี้ต้องเจอกันแล้วอย่างนี้ก็ต้องไป
ใช่ครับใช่
อ๋อครับ
คุณพีรพัฒน์โทรมาบอกเนี่ยคุณหมอผมไปมีผื่นตรงข้อมือตรงเนี้ยเป็นมา2
อ่า
วันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยได้เข้าเกณฑ์
อืมไม่รู้เป็นอะไรหรืออาจจะปวดเมื่อยจริงๆไม่ใช่หรอกไปวิ่งมาแล้วไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เตรียมกล้ามเนื้ออะไรก็สามารถปรึกษาหารือกันได้ถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ฮะปวดข้อจังคุณหมอก็จะซักแล้วเมื่อวานไปทำอะไรมา
อ๋อ อ่า
พอซักก็อ้าวคุณพีรพัฒน์ไปเตะตะกร้อมานี่เอง
อ่าอ่าอ่าหาสาเหตุเจอแล้วอย่างนี้ก็เอายาบรรเทาไปทำนองนี้นะฮะไม่ยากอะไร
ถูกต้อง
อ๋อครับเอาแล้วอย่างนี้ยาที่ส่งมาเนี่ยก็ต้องส่งโดยที่ส่งจากโรงพยาบาลหรือว่าจากคลินิกครับคุณหมอฮะ
ใช่ จากคลินิกเลยครับ
จากคลินิกใกล้ๆอะฮะ
ไม่มาคือบริษัททั้ง4บริษัทเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาจะมีร้านยาซึ่งอยู่ในเครือข่าย
อ๋อ
นะพอสั่งยาปุ๊บเรียบร้อยเลย
ครับ
ร้านยาตรงไหนที่อยู่ใกล้บ้านคนไข้ก็จะเอาไรเดอร์เนี่ยนะฮะจากจุดนั้นนะส่งไปบ้านคนไข้เลย
อ๋อครับครับครับแหมคล้ายๆกับร้านสะดวกซื้อเลยนะฮะ
นะ ถูกต้องครับก็จะมีสต็อกเยอะ
อ๋อคล้ายๆอย่างนั้นเลยน่าสนใจเอาเป็นว่าตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเข้าข่ายว่าควรจะเป็นคนที่ต้องเข้าไปปรึกษาหมอทาง telemedicine หรือเปล่าเนี่ยคุณหมอ
เอาง่ายๆครับถ้าอธิบายโรคเนี่ยมันจะยาวมากแต่เอาว่าท่านเป็นอาการอะไรเล็กๆน้อยๆไอไข้ปวดนะครับ
ใช่ใช่ อืม ครับ
ปวดเมื่อยเนื้อตัวท้องเสียเป็นผื่นอะไรที่ไม่ได้รุนแรงมาก
ครับ ครับ
ท่านใช้บริการได้แต่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมโทรไปที่สายด่วนสปสช1330ครับ
1330โทรไปแล้วก็ถามไถ่เขาได้ว่าจะต้องดาวน์โหลดอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงก็ว่าไปนะฮะตามนั้น
ถูกต้องครับเดี๋ยวน้องๆอธิบายให้ครับ
ครับ อ๋อครับควรจะเป็นคนที่ มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บทั้ง42โรคนี้ก่อนไหมฮะ
เราอยากให้เป็นอย่างนั้นครับก็คือเริ่มจากเรื่องของโรคที่ไม่ยากมากนะครับโรคอะไรที่คือเอาอย่างเงี้ยเอาง่ายๆวันก่อนมีใครบอกผมว่าเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วขี้เกียจไปโรงพยาบาล
ครับ อ่า
ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดท่านเป็นหนักลุกไม่ขึ้นเลยปวดเมื่อยเนื้อตัวมากท้องเสียหนักๆเลยไอ้นี้ท่านไปโรงพยาบาลก็จะปลอดภัยกว่าครับ
ดีกว่านะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องอยากใช้เทคโนโลยีมากก็ได้นะฮะเอาไปอย่างนั้นเลยดีกว่า
ถูกต้องครับ
ครับ เอาละครับคุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมฮะเชิญฮะ
ก็สปสช.พยายามที่จะหาเทคโนโลยีนะครับอะไรก็ตามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการขยายจากโควิดไปเป็นโรคง่ายๆอื่นๆนะครับอย่างไรก็ตามมันเป็นช่วงเริ่มต้นของระบบอาจจะติดขัดบ้างอาจจะไม่เรียบร้อยบ้างก็กรุณาให้คำแนะนำเรามานะครับติชมเรามาเราก็จะได้ปรับปรุง บริการนะครับปรับปรุงสิทธิประโยชน์ให้สอดคล้องกับความต้องการของท่านมากที่สุดครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะครับรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.คุณผู้ฟังครับใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเพื่อดูรายละเอียดได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ อย่างในกรุงเทพได้ไหมก็น่าจะได้แหละครับเพราะว่าการจราจรมันติดขัดนะครับส่วนต่างจังหวัดนี่ถ้าไม่ได้อยู่แถบ ตัวเมืองหรือว่ามันอยู่ไกลจากรพสต.ซึ่งเป็นหน่วยพยาบาลใกล้สุดเนี่ยก็สามารถใช้บริการได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ในตัวเมืองอยู่แล้ว น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมเดาในใจเพราะว่าในโรงพยาบาลตามโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆเนี่ยคนมันจะเยอะมากเยอะพอๆกับในกรุงเทพเลยเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นการไม่เสียเวลาด้วยนะครับอ่ะลองดูนะครับติดต่อไปที่สปสช.กันแล้วกันผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ออกนวัตกรรมทางการเงินเป็นนวัตกรรมเงินฝากเผื่อเรียก เพื่อการเกษียณ7ปีนะครับ คำถามคือว่าธนาคารเนี่ยจะให้อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีคำตอบคือไม่เกินร้อยละ10ต่อปีนะครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเราจะกลับมาบอกกล่าวกันในวันพรุ่งนี้เช่นเดิมนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ